สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสะกดรอยประเทศไทยกลับมาพบกับท่านผู้ชมภายหลังการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินนะครับจริงๆแล้วก็เป็นสิ่งที่คาดหวังกันมานานพอสมควรสำหรับคนกรุงเทพแล้วก็อีกหลายชุมชนที่อยู่ในกรุงเทพมหานครว่ารัฐบาลจะดำเนินการอย่างไรกับการชุมนุมของคนเสื้อแดงนะฮะที่เมื่อเร็วๆนี้เนี่ยก็คงเห็นภาพที่ปรากฏมีการบุกเข้าไปในที่ทำการของรัฐสภาทำให้สสสวหลายท่านเนี่ยนะครับต้องปีนกระไดหนีออกไปทางพระที่นั่งวิมานเมฆนะครับก็รปภกันเข้มข้นเลยแล้วยิ่งไปกว่านั้นก็มีพอบุกเข้ามาโดยคุณลิสมันเนี่ยก็ทำให้มีการไปแย่งอาวุธของเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยรวมไปถึงทหารด้วยนะครับก็เป็นสหที่เข้าใจว่าจะติดตามรัฐมนตรีบางท่านมาตามข้ออ้างนะครับหลังจากที่มีการจับกุมตัวได้แล้วมีการสอบสวนในภาพเนี่ยถ้า จริงๆเดี๋ยวก็ให้ดูกันก็คงเห็นกันในหนังสือพิมพ์หลายฉบับนะครับก็ปรากฏว่ามีฝ่าเท้าของใครไม่ทราบชื่อนะฮะต้องเรียกอย่างนั้นไปโดนที่ใบหน้าของนายทหารคนนั้นก็ปรากฏว่าทาง คนจัดรายการของหนังสือพิมพ์ผู้จัดการหรือว่ารายการของเครือข่ายผู้จัดการเนี่ยก็เอาประเด็นนี้มาพูดค่อนข้างมากนะฮะพูดถึงศักดิ์ศรีของทหารแล้วก็พาดพิงไปถึงผู้บัญชาการทหารบกด้วยนะครับเพราะว่าเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยก็มีระเบิดลูกใหม่เข้าไปอีกแล้วนะฮะคือ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า เข้าไปที่ทางที่ทำงานของท่านผู้บัญชาการทหารบกนะครับเรื่องดังกล่าวที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นการเคลื่อนไหวที่ต่อเนื่องมาของคนเสื้อแดง ยาวนานกว่า ยี่สิบ วันด้วยกันในภาพนะครับท่านผู้ชมคงจะเห็นนั่นก็เป็นบรรยากาศ บางคนก็บอกว่าสะใจบางคนก็บอกว่าไม่อยากให้เกิดขึ้น แต่เป็นเหตุการณ์ที่อยู่หน้ารัฐสภานะฮะมีคุณเก่งการุณโหสกุลนะฮะก็อยู่แถวๆนั้นด้วย ก็เป็นจริงๆสสสวทั้งหมดเนี่ยในชุดนี้เลยนะครับต้องเรียนตรงๆกว่าร้อยละห้าสิบเนี่ยผมรู้จักดีนะฮะเพราะว่าตัวเองเคย ไปไปช่วยงานทางด้านการจัดอบรมให้กับพวกนักการเมือง นะฮะก็เรียกว่ารู้จักกันทั้งสองฝ่ายแม้แต่คนเสื้อเหลืองเองด้วยนะครับก็รู้จักกันไม่ว่าจะเป็น คุณสุริยะใสคุณคำนูนนะฮะคุณสำราญรอดเพชรอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็รู้จักกันเป็นส่วนใหญ่ ก็เวลาเขาอยู่ในห้องเรียนกันเนี่ยทุกคนเรียบร้อยสงบเสงี่ยม นะเป็นนักวิชาการเป็นผู้เขาเรียกว่าเป็นกูรูนะฮะผู้รู้เรื่องนู้นเรื่องนี้กันดีแต่ในภาพบรรยากาศอย่างเมื่อวันที่เกิดเหตุเนี่ยท่านผู้ชมคงคงเห็นเมื่อสักครู่นะครับเป็นภาพแล้วอย่างเมื่อกี้ที่บอกเดี๋ยวให้ให้ให้ดูภาพนิดนึงที่หน้ารัฐสภาต่อเนื่องนะแต่อันนี้เป็นภายในละผมเข้าใจว่าอย่างนั้นคืออันนี้มาจากหนังสือพิมพ์คมชัดลึกฉบับหลังวันเกิดเหตุ นะฮะท่านคงจะเห็นภาพของ นายทหารชั้นประทวนนะฮะยศอะไรไม่ทราบแต่ว่าก็เรียกว่าเป็นสารวัตรทหารแล้วกันนะครับในภาพแล้วก็ท่านคงจะพอมองเห็นผมตอนแรกมองไกลๆก็นึกว่าแขนเสื้อนะฮะแต่ที่แท้นะครับมีบังเอิญมี มีเกือกม้าอยู่ตรงนี้หน่อยหนึ่งนะเข้าไปเต็มหน้าเลยนะฮะอันนี้พูดไม่ได้ไม่ได้เพื่อความตลกโปกฮา นะฮะแต่ให้เห็นว่าอันนี้คือข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นนะครับคือคนนี้ ตามข่าวนี่ก็อ้างว่านายทหารคนดังกล่าว พกพาอาวุธเข้าไปนะแต่ตอนหลังเขาก็มาอ้างว่าเห็นคนบุกเข้ามามากก็เลยต้องเข้าไปเปิดประตูรถเพื่อที่จะเอาอาวุธไปเก็บนั่นนั่นก็เป็นกระแสข่าวหนึ่งอีกกระแสข่าวหนึ่งก็คือ บอกว่าต้องรีบไปเอาทั้ง เอ็ม สิบหก ทั้งปืนเข้าใจว่าจะเป็นแบเรตต้านะฮะผมผมอาจจะจำผิดเพราะเห็นไกลๆ นะฮะตรงนั้นเนี่ยก็อ้างว่าต้องเอามาไว้กับตัวเพราะกลัวว่าจะโดนแย่งชิงไป นั่นนั่นคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็เลยทำให้หลายคนก็บอกว่าเหตุผลหนึ่งที่รัฐบาลตัดสินใจประกาศภาวะฉุกเฉินโดยการจริงๆถ้าพูดให้เต็มเนี่ยนะครับท่านผู้ชมทำความเข้าใจในเรื่องกฎหมายนิดนึงครับว่าการประกาศภาวะฉุกเฉินเนี่ยจริงๆไม่ใช่เป็นเรื่องใหม่ นะฮะเพราะว่าพรก.หรือว่าพระราชกำหนดการบริหารราชการแผ่นดินในสถานการณ์ฉุกเฉินแต่เพียงแต่ว่าอาจารย์ปณิธานเนี่ยไปวงเล็บนะฮะวงเล็บตามความต้องการของรัฐบาลว่าที่มีความร้ายแรงเนี่ยนะครับจริงๆแล้วพรก.ดังกล่าวเนี่ยมีอยู่นานแล้วมีตั้งแต่สมัยรัฐบาลของคุณทักษิณนั่นแหละครับเพราะว่าเหตุผลของการใช้พรก.ดังกล่าวเนี่ยเป็นพระราชกำหนดที่เมื่อตราบใดก็ตามนะครับที่ยังไม่มีการยกเลิกนะครับหลายคนก็ถามแล้วเมื่อไหร่จะยกเลิกก็เมื่อไหร่ที่รัฐบาลจะตัดสินใจยกเลิกก็ควรจะยกเลิกแต่เนื่องจากเหตุการณ์มันไม่ปกติท่านผู้ชมคงทราบว่าเหตุผลของการประกาศพรกฉุกเฉินอย่างที่ในภาพเห็นท่านนายกรัฐมนตรีนะครับอยู่คู่กับทางด้านขวามือคุณสุเทพเทือกสุบรรณด้านซ้ายมือนะฮะจะเป็นรัฐมนตรีท่านรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมนะครับก็นั่งอยู่คู่กัน ก็ถือได้ว่าเป็นสิ่งที่ รัฐบาลนั้นมีอำนาจเต็มในการประกาศใช้เพราะว่าพรกนั้นเป็นกฎหมายของฝ่ายบริหารครับเป็นกฎหมายของฝ่ายบริหารเพื่อที่จะมายับยั้งควบคุมสถานการณ์นะครับเมื่อกี้คู่กับคุณประวิตรวงษ์สุวรรณเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพี่ชายของคุณพัชรวาทที่ณวันนี้ ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ยังไม่มีผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนที่เป็นตัวจริงเสียงจริงนะครับมีแต่รลทก็คือรักษาราชการแทนอยู่เอาละครับตรงนั้นเนี่ยถือได้ว่าเป็นเรื่องที่มีคนถามมาเหมือนกันว่าอ้าวทำไมพรกเนี่ยประกาศมาตั้งแต่ขโมยปืนปล้นปืนกันมานะครับหลังเหตุการณ์ตรงนั้นวันนี้ก็ยังต่ออายุล่าสุดก็ต่อไปอีกสามเดือนนะครับพรกเนี่ยเป็นอำนาจของฝ่ายบริหารในการออกแต่ว่าโดยมารยาทต้องเรียนตรงๆคำว่าพระราชกำหนดเนี่ย หน้าที่ของคนออกกฎหมายนั้นเป็นหน้าที่ของฝ่ายนิติบัญญัติก็คือสสสวนะครับเขาดูแลแต่ว่าถ้าตราบใดก็ตามรัฐบาลยังใช้อำนาจของรัฐบาลในการออกพระราชกำหนดเนี่ยคนหลายคนก็อาจจะไม่รู้สึกพึงพอใจนักเพราะว่าหน้าที่จริงๆแล้วไม่ใช่หน้าที่รัฐบาลแต่เมื่อออกมาแล้วเนี่ยบังคับใช้ได้ ก็ตรงที่ว่าพรกมันยังมีอำนาจอยู่แต่ว่าทุกครั้งที่จะใช้พรกต้องออกเขาเรียกว่าออกคำสั่งขึ้นมาคือพูดง่ายๆว่าต้องออกพอออกพระราชกำหนดตัวหนึ่งขึ้นมาเพื่อที่จะใช้พรกดังกล่าวท่านผู้ชมคงนึกภาพออกรัฐบาลมีสิทธิ์ที่จะออกพรกแต่ว่าทุกครั้งที่ออกพรกเนี่ยจะต้องมีการออกคำสั่งในการใช้พรกขึ้นมาก็เหมือนกับเมื่อวันที่เจ็ดที่ผ่านมานะครับเจ็ดเมษายนที่ผ่านมาเนี่ยรัฐบาลได้ออก การประกาศใช้พรก บริหารราชการแผ่นดินในสถานการณ์ฉุกเฉินนะครับโดยที่มีความร้ายแรงด้วยนะครับฟังดูแล้วน่ากลัวเหมือนกันนะครับตอนที่ฟังอยู่ตอนนั้นเนี่ยผมอยู่ที่จุฬาผมสอนหนังสืออยู่เมื่อวันวานก็ปรากฏว่ารปภ.ก็ออกประกาศเวียนเลยครับ ไม่ไม่ใช่ใบปลิวนะฮะเอาเอารถขยายเสียงเดินตะเวนทั่วมหาวิทยาลัยแล้วก็บอกว่าให้ทั้งบุคลากรนิสิตนักศึกษาเดินทางกลับบ้านโดยเร็วเพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเองนะฮะฟังดูแล้วน่ากลัวมากแต่ผมก็นึกอยู่ในใจแล้วแหละครับว่ามันก็คงจะเป็นเหมือนกับกระดาษที่ผ่านๆมาทุกๆฉบับก็คือพอประกาศออกมาแล้วเนี่ยผลในการบังคับใช้เนี่ยมันใช้ไม่ได้ ผมเรียนตรงๆนะครับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่รัฐสภาเนี่ย แน่นอนครับดูเหมือนจะรุนแรงแต่ว่าคนเสื้อแดงไม่ได้บุกเข้าไปในที่ทำการคือภายในที่ประชุมห้องประชุมรัฐสภา พอบุกเข้าไปถึงหน้าประตูกระจกท่านผู้ชมที่เคยผ่านไปหน้ารัฐสภาคงจะนึกภาพออกว่าด้านข้างของรัฐสภาเนี่ยสองฝั่งนะฝั่งซ้ายฝั่งขวาเนี่ยก็จะมีเขาเรียกว่าเป็นที่เลี้ยงปลาคาร์ฟนะฮะตัวใหญ่ๆอยู่เป็นบ่อใหญ่เลยตรงนั้นนะฮะทีนี้พอคนเสื้อแดงบุกเข้าไปถึงตรงนั้นปั๊บเนี่ยก็ปรากฏว่าทางรปภ.ด้านในก็ปิดประตูกระจกแล้วก็คล้องโซ่เรียบร้อยนะคนเสื้อแดงก็มาห้ามปรามกันแล้วก็ไม่ได้บุกเข้าไปข้างในก็ถือได้ว่า เหตุการณ์ความรุนแรงจริงๆเนี่ยอาจจะมีเฉพาะภาพตรงที่เมื่อกี้ผมให้ท่านผู้ชมได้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 เห็นกันทางหน้าหนังสือพิมพ์ของคมชัดลึกนะครับที่มีทหารถูกถูกประทับเท้าบนใบหน้าเมื่อสักครู่นะฮะแต่ว่า ในเหตุการณ์ตรงนั้นเนี่ยไม่ได้รุนแรงมากจนกระทั่งผมคิดว่าจะเป็นเหตุผลสำคัญขนาดนำไปสู่การประกาศภาวะฉุกเฉินอย่างที่รู้ๆกันนะฮะแต่มูลเหตุสำคัญคือมันเกิดขึ้นเมื่อวันที่หก อันนี้ท่านผู้ชมผู้ฟังคงจะนึกภาพออกถ้าได้ฟัง People Channel นะฮะอันนี้ไม่ได้มาโฆษณาให้เขาเพราะว่าตอนนี้ถือว่าถูกปิดไปเรียบร้อยนะครับตามนโยบายหรือตามมาตราเก้าที่พรกฉุกเฉินนั้นได้ให้อำนาจตรงนั้นไว้เหตุผลก็คือเมื่อวันที่หกเมษายนเนี่ย เป็นวันจักรีพอดีเลยนะครับหลายคนก็คิดว่าจะปิดเกมกันวันนั้นเหมือนกัน นะแต่ที่สำคัญมากไปกว่านั้นก็คือบรรยากาศที่ราชประสงค์ในคืนวันที่หกเมษายนจริงๆมีข่าวเรื่องการสลายชุมนุมอะไรต่างๆมาหลายวันแล้วนะฮะในภาพที่เห็นเนี่ยก็เป็นบรรดาสสสวนะครับก็ออกมาคือหาที่หลบภัยกันนะครับเพราะว่าเกรงว่าจะได้รับอันตรายดังกล่าวก็บอกอย่างนี้ครับว่าคืนวันที่หกเนี่ย มีการนำบุคคลที่สามหลายฝ่ายด้วยกันนะครับมาพาดพิง โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่เป็นเป้าใหญ่ ในวันที่หกเนี่ยก็คือคุณสุเทพเทือกสุบรรณ มีการโยงไปถึงบุคคลที่เราเรียกกันว่าเป็นบุคคลระดับสูงนะฮะเป็นบุคคลระดับสูงท่านหนึ่ง นะฮะแล้วก็มีการพาดพิงไปในเชิงที่ไม่ค่อยจะงดงามนัก เท็จจริงอย่างไรเนี่ยไม่มีใครยืนยันอยู่แล้วครับแต่ว่าความเสียหายนั้นเกิดขึ้นแน่นอนผมเชื่อว่า คงจะมีการบันทึกเทปบันทึกเสียงเอาไว้ พอเหตุการณ์ต่างๆสงบยุติลงเนี่ยก็คงจะมีการไล่เบี้ยเอาผิดกันในภายหลังนะครับแต่ว่าเรื่องดังกล่าวเนี่ยเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะจาบจ้วงละเมิดคนที่ไม่เกี่ยวข้องพอสมควรแล้วก็ ต้องพูดตามเนื้อผ้านะครับไปกระทบกับสถาบันพระมหากษัตริย์พอสมควร